อุ้ยนางปึก เธอใช่ไหม ที่ไปยุ่งกับหนุ่มฝรั่งคนนั้นน่ะ ที่เขามาทัศนศึกษาบ้านเราอ่ะ เธอจะมาแข่งกับฉันใช่ไหม หืมอีนางตัวดี อีนางเลิศเสมอแตนอีประเสริฐศรี คิดจะมาแข่งกับฉันใช่ไหม รู้จักอีนางหวึ่งน้อยไป อีหยังอีกล่ะคะ คุณพี่หวึง ปึกบ่ได้มีหยังกับบ้าวสีดาเลยนะคะ เขามาหาปึกเอง เขาเอาบุกบวบใหญ่มาให้ปึกกินน้ำอุ้ยบุกบวบหวานบักใหญ่เลยซ้ำแขนนะคะ กินเบิดคืนเลยสาวมามีแหงทองยาวเลยค่ะ โอ้ย เอ้ย มาเอียงล่ะเอ้า จะเอาเหรอ ได้ข่าวว่าเธอน่ะขี้ตะแลเห็นอมเหรอ นางตัวดี ไหนยกขี้ตะแลมาสิ โอ้ยอยากที่ดมขี้ตะแลปึกเนี่ย ปึก เธอทำแบบนี้กับวึงไม่ได้นะ ปึกแค่ยกขี้ตะแลซื่อๆเนี่ย พี่วึงเล้าเป็นล้มไปเองค่ะ กันในเมื่อปึกถือต้องทั้งเบิด สิมาเอาธนูคืนพลัง มันทำร้ายปึกแค่ยังล่ะคะ คุณชายปวง อ้าว